สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับวันพรุ่งนี้เพ็ญเดือนหก วันวิสาขบูชาแล้วนะครับตรงกับวันที่หกพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะนะครับ ก็ เข้า สู่เดือนหกแล้วบนเดือนหกบุญบั้งไฟปีนี้ก็เงียบเหงาแต่ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบแม้แต่วันวิสาขบูชานะครับแต่ละวัดนั้นก็สั่งงดเวียนเทียนนะครับนะก็กระทำการใน อันที่ไม่ประมาทนะครับนะ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนี่แหละครับพระพุทธศาสนาเรานั้นเป็นวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้จึงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับนะครับก็เป็นเหตุการณ์ สามเหตุการณ์ที่สำคัญใน ชีวิตของพวกเราชาวพุทธนะครับเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ ประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะที่ลุมพินีวัน หก เพ็ญเดือนหกเหมือนกันครับแล้วก็มาตรัสรู้ภายต้นภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาก็เพ็ญเดือนหกเหมือนกัน นะครับแล้วก็มาเสด็จดับขันธปรินิพพานที่กุสินารานครก็เพ็ญเดือนหกเหมือนกันนะครับแต่คนละปี นะได้ฟัง คลิปพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าจังหวัดขอนแก่น นะครับนะเมื่อเช้านี้นี่ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้เมื่อพระชนชีพพระองค์นั้น อายุสามสิบห้าปี นะครับนับถึงวันนี้แล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนานั้น เจริญมาได้ถึง สองพันหกร้อยแปด ปีไม่ธรรมดานะครับนะครับก็ให้ทุกท่านประพฤติปฏิบัติในบ้านทำบุญตักบาตรเป็นปกตินะครับนะก็ไม่ต้องไปเป็นหมู่คณะนะครับแยกๆกันไปนะครับนะสำหรับตอนค่ำนั้นก็คงจะบ้านใครบ้านท่านแหละนะครับนะ นะครับก็ไหว้พระสวดมนต์กันนะครับมีต้นไม้คู่บุญบารมี กับพระพุทธเจ้านั้น มีอยู่สามต้นต้นที่หนึ่งคือต้นสาระ ต้นสาระคือต้นรังนะครับนะหอมดอกจิกมากหวังๆหอมดอกข้างคิดหอดบานยาหอมดอกคัดเขาคือสีเทากระบอกเป็นต้นรังนะต้นจิกต้นรัง ดอกสาระต้นสาระที่ลุมพินีนี่คือต้นรังนะครับนะครับนะ ที่มีพระประสูติการเจ้าชายสิทธัตถะต้นที่สองคือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับที่พุทธคยา ต้นไม้คู่บุญบารมีพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ ปางก่อนๆนี้นะครับพระเจ้าองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับแล้วองค์ที่ห้า พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะครับใครทำบุญเยอะๆก็จะได้เจอนะทำบุญไว้นะนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ต้นนางรังคู่นะสมเด็จพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานภายใต้ต้นนางรังคู่ต้นต้นรังต้นหั่งสองต้นคู่ที่กุสินาราปัจจุบันนี้เขายังปลูกต้น รักษาต้นรังไว้เป็นอนุสรณ์เตือนสติชาวพุทธนะครับน่าน่าสนใจนะครับนะฮะ ครับคุณธีระครับ ฝากคาถาบทหนึ่งในช่วงนี้ไว้นะครับเวลา ผมธรรมจารี CC. tour ทุกคนที่เป็นหัวหน้าทัวร์เป็นมัคคุเทศก์ได้พา พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ทั้งสายวิปัสสนาจารย์สายเกจิอาจารย์สายปกครองสงฆ์นะครับดูแลพระพุทธศาสนาของไทยต่างๆไปทั่วทุกทิศแดนไม่ว่าจะอินเดียศรีลังกาพม่ารามันญี่ปุ่นอเมริกายุโรปอะไรก็แล้วแต่เวลาท่าน นัดกันที่ขึ้นรถแล้วรถเคลื่อนที่ป๊บเนี่ยท่านจะสวดคาถาโมรปริตท่านบอกว่าเป็นคาถาที่การละครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้านั้นเสวยพระชาติเป็นพญานกยุงทองก่อนจะออกหากินนั้นจะต้องร่ายคาถา ร่ายพระสูตรบทนี้เพื่อให้แคล้วคลาดบ่วงบาทของนายพรานปลอดภัยแล้วก็หากิน หมานนะครับว่าหมานนี่คือโชคลาภนะครับนะหาอาหารมาให้ลูกเมียที่อยู่ในรังรออยู่นะครับคาถาบทนี้โมรปริตนะครับถ้าท่านสวดได้ ลองสวดดูนะครับนะได้ทุกวันก็ยังดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะท่านจะเริ่มต้นคำว่าอุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรโนปัทวิปภาโซ ตังตังนามาสามิหริสวรนังปัทวิปภาสังตายสักคุตตาวิหาเรมุทิวสัง เยปรามนาเวทคุสัพพธรรมเม เตเมนะโมเตจะมังปรยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวามโรจรติเอสนาเนี่ยตอนเช้านะครับนะไปนี้ท่าน สวดมันก็ยาวต่อไปถึงบทขากลับเข้ารังขากลับเข้าบ้านด้วยนะครับนะว่าอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรโนปัทวิปภาโซตังตังนามาสามิหริสวรนังปัทวิปภาสังตายสักขุตาวิหาเรมุรัตติงเยปรมนาเวทคุสัพพธเมเตเมนะโมเตจะมังปรยันตุนะมตุพุทธานังนะมตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวามโรวาสมะกัปปะยีตี นี่นะครับวันนี้ครับนะสวดได้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับคุณมาครับไปแล้วนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติชายใกล้กุหลาบพาเที่ยวในบ้านธรรมจารีทัวร์นะครับขอให้หายไวๆเราจะได้เที่ยวกันนะครับไปละโชคดีมีชัยทุกท่านครับเที่ยวไหนว่าเป็นหนึ่งไม่ถึงครึ่งเที่ยวเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยสุขใจในกุศล ไปทุกที่ที่มีทางธรรมจารี ไปทุกที่ ที่มีวัดวาอารามต่างๆนะครับว่ากันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ